ก่อนเป็นผู้นำ ผมเคยเป็นผู้ตาม คือผู้ตามหาความสำเร็จ ความสำเร็จ ไม่ได้เป็นจุดสุดท้ายของการก้าวเดิน หากแต่เป็นจุดเริ่มต้น ของการสร้างเส้นทาง ถ้าความสำเร็จ คือความสุขของผู้รับ ผม จะไม่หยุดตามหามัน กล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง โดยดึงศักยภาพจากจุดเด่น ที่คนอื่น มองไม่เห็น ผมเชื่อมั่น ในคุณภาพ ของสิ่งที่เรามีอยู่ เป็นผู้ให้ที่มีศรัทธาในความจริงใจต่อผู้รับ เมื่อเวลา ไม่ได้มีไว้ให้เรารอความสำเร็จ จงศรัทธาแล้วก้าวไปข้างหน้ากับเรา